ลำไยรุ่นหัวไม้ขีดแล้วนะครับ รุ่นนี้สำคัญมากครับ ลำไยจะจัมโบ้ได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับคลิปนี้ครับ ขึ้นอยู่กับลำไยรุ่นนี้ครับ ห้ามพลาดเป็นอันขาดครับ ต้องดูให้จบนะครับ ทำลำไยเป็นทำลำไยรุ่งต้องดูช่องรุ่งลำไยนะครับ อย่าลืมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เรา จะมาคุยกันเรื่องลำไยรุ่นหัวไม้ขีดนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับว่าลำไยจะจัมโบ้ได้ไม่ได้ต้องดูคลิปนี้ครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ลำไยรุ่นหัวไม้ขีดนะครับ เราจะใส่ปุ๋ย เพื่อสร้างเปลือกนะครับ เพื่อรองรับการขยายผลในอนาคตข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเปลือกให้หนาไว้นะครับ เพราะลำไยรุ่นนี้จะสร้างเปลือกเป็นหลักนะครับจำไว้เลยนะครับ ปุ๋ยที่จะใส่คือ 25 77 นะครับ หรือ 16 88 บวกกับ 1500 นะครับ หรืออีกสูตรหนึ่งนะครับ 1500 บวก 15 เสมอ หรือ 16 เสมอนะครับ มี 3 สูตรนะครับ ใส่ให้ถูกที่ถูกเวลาและถูกสูตรนี่คือสโลแกนการใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนข้างบนนะครับ เราจะพ่นด้วยแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเกรดสูตร 30 20 10 แล้วก็ป้องกันท็อปด้วยย้ำนะครับ ป้องกันท็อปเราจะใส่ตอนนี้นะเราจะขึ้นตอนนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้สำคัญที่สุด สำคัญในการสร้างเปลือกในการป้องกันท็อปอีกอย่างหนึ่งนะครับลำไยจะโตไม่โตอยู่ที่คลิปนี้นะครับ ป้องกันท็อปด้วยคาสโตเดีย ถ้าไม่มี ก็โพพิเนบนะครับ หรือถ้าไม่มีหาไม่ได้อีกก็เป็นคลอโรทาโลนิน มี 3 อย่างนะครับ จำไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ พิมพ์เป็นตัววิ่งให้นะครับ แล้วก็พ่นป้องกันเพลี้ยแป้งไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ แล้วก็แล้ง อากาศร้อนแล้งตอนกลางคืนเย็น อุณหภูมิแบบนี้เพลี้ยแป้งจะ ระบาดนะครับ ป้องกันด้วยพิโพนิน หรือ บูโฟเฟซิน 2 อย่างนี้ เอามา ผสมกันนะครับ ผสมในน้ำนะถัง200ลิตรใส่อย่างละ200ซีซีนะครับ แล้วก็ใส่สารจับใบเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าเพลี้ยแป้งนี่เป็น เขาเรียกว่ามันมีกระดองนะครับ ต้องใส่สารจับใบเข้าไปด้วย ถึงจะแทรกซึมเข้าไป มันมีแป้งหุ้มนะครับ ถึงจะแทรกซึมเข้าไปในตัวของมันได้ ถึงมันถึงจะตายนะครับ ใส่เยอะๆนิดนึงนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ คือต้องแต่งกิ่งนะครับ แต่งกิ่งข้างในที่ทึบๆนะครับ ให้แดด ผ่านให้ลมผ่านได้นะครับ แต่งกิ่งเพื่อป้องกันไม่ให้ ศัตรูพืชต่างๆ เข้ามาอยู่อาศัยอยู่ข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแต่งกิ่งให้โล่ง นะครับ อีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้อาจจะมีพายุฤดูร้อนนะครับ ถ้าไม่แต่งกิ่งถ้าต้นหนาจนเกินไปอาจจะโค่นได้นะครับถ้ามีลม ใหญ่เข้ามานะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ คือ การให้น้ำนะครับ ต้องให้อย่างสม่ำเสมอนะครับ5วันให้ครั้งหนึ่งนะครับ ของผมเนี่ย5วันให้1ครั้งผมให้แถวละ2ชั่วโมงนะครับ สปริงเกอร์40หัวนะครับผมให้2ชั่วโมงนะครับแล้วก็ขุดดูด้วยนะครับว่าน้ำซึมลึกแค่ไหนนะครับ นี่คือพื้นฐานในการสร้างลำไยนะครับสร้างลำไยลูกเล็กนะครับเพื่ออนาคตจะได้เป็นลำไยที่จัมโบ้จะได้ไม่มีปัญหาในวันข้างหน้านะครับจะได้ไม่แตกไม่เป็นท็อปนะครับ ทำลำไยเป็นทำลำไยรุ่งต้องดูช่องรุ่งลำไยครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเพราะบางทีผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะทำคลิปอะไรลงไปเหมือนกันคิดไม่ออกนะครับ หรือใครมีข้อสงสัยอะไรก็โทร เข้ามาได้แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ 0895526352 ครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ดูจนจบนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ